Mindset ลูกน้องที่ควรมองหัวหน้า หมายถึงกรอบแนวคิด ความเชื่อทัศนคติที่ลูกน้องมืออาชีพควรจะมองหัวหน้า เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองมากกว่าที่จะเป็นโทษนะครับ คนทำงานที่เป็นลูกน้องส่วนใหญ่จะมีความรู้สึกบวกหรือไม่ก็ลบกับหัวหน้าของตัวเองแต่ละคน ขึ้นอยู่กับว่าใครมีเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบในใจในหัวของตัวเองกับหัวหน้าเนี่ยมากกว่ากันเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราย้อนกลับไปมองลูกน้องหลายๆคนที่เคยมีความคิดความรู้สึกการกระทำที่ไม่ดีต่อหัวหน้า พูดง่ายๆว่ามีความรู้สึกลบหรือแย่ๆต่อหัวหน้าเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีใครที่ได้ประโยชน์อะไร ไม่มีใครได้ดีเพราะคิดลบต่อหัวหน้ามั้ง เต็มที่ก็ได้แค่เปลี่ยนความเกลียดความกลัว ความแค้นให้เป็นพลังบวกเพื่อเอาชนะคำสบประมาทหรือคำดูถูกของหัวหน้าก็น่าจะมีแค่นั้น แต่คงไม่มีใครได้ดีเพราะว่าการคิดลบหรือกระทำลบๆกับหัวหน้าแน่ๆ ดังนั้นถ้าใครอยากจะเติบโตก้าวหน้าในอาชีพการงาน หรืออยากเป็นลูกน้องมืออาชีพ ควรปรับเปลี่ยนมุมมอง แนวคิดต่อหัวหน้าใหม่ ไม่ว่าหัวหน้าคนนั้นจะเป็นคนที่เราชอบหรือไม่ชอบก็ตาม อยากจะแนะนำเทคนิคนะครับ สัก สาม ข้อหลักๆ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการปรับเปลี่ยน mindset หรือมุมมองกรอบวิธีคิดที่ลูกน้องควรมีต่อหัวหน้าครับ ข้อแรกเลยครับ ให้คิดเลยว่าหัวหน้าไม่ใช่คนที่เหนือกว่าเราทุกเรื่องครับ ถ้าเราเริ่มต้นความเชื่อและความคิดว่าหัวหน้าคือคนที่เหนือกว่าเรา สูงกว่าเรา ตำแหน่งมากกว่าเรา เงินเดือนมากกว่าเรา เด่นกว่าเรา ดีกว่าเรา ถ้าเราเริ่มต้นคิดแบบนี้ครับ มันคือกับดักดีๆนี่เอง เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราไปคาดหวังกับหัวหน้า ไม่ว่าจะสูงหรือสูงเกินไปก็ตาม เช่น ถ้าเขาดีกว่าเรา เขาต้องไม่ทำแบบนี้ นี่คือความคิดจากกรอบแนวคิดที่เราคิดว่าหัวหน้าคือคนที่ดีกว่าสูงกว่าอะไรกว่าเราเนี่ย เราก็ไปตั้งความคาดหวังละว่าถ้าเขาดีกว่าเราเนี่ย เขาต้องไม่ทำแบบนี้ ถ้าเขาเหนือกว่าเรา เขาต้องไม่พูดแบบนี้ ถ้าเขาเก่งกว่าเรา เขาต้องคิดได้ดีกว่านี้ เมื่อเราตั้งความคาดหวังรอ เหมือนตั้งกับดักไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรอจับผิด เมื่อไหร่ที่เขาทำผิด เมื่อไหร่ที่เขาทำพลาด เราแทบจะกากบาทไว้ในหัวไว้ในใจของเราทันทีว่านี่คือหัวหน้าทำผิด เมื่อกากบาทผิดเยอะๆ เราก็เริ่มผิดหวัง เริ่มไม่ชอบ ไม่พอใจ บางคนถึงขั้นเกลียดหัวหน้าไปเลยก็ได้ นี่คือแสดงว่า mindset หรือกรอบแนวคิดความเชื่อทัศนคติ เป็นบ่อกเกิดของความผิดหวัง เป็นบ่อกเกิดของการเกิดทัศนคติเชิงลบต่อหัวหน้า พูดง่ายๆก็คือเราไปคาดหวังกับเขาเอง ดังนั้นเพื่อป้องกันปัญหานี้ฮะ คนที่เป็นลูกน้องไม่ควรไปตั้งค่าความคาดหวังกับหัวหน้ามากเกินไป คิดแค่ว่าเขาก็คือคนธรรมดาเหมือนเราอะเขาคือคนทำงานเหมือนเรา แค่มีหน้าที่ที่มากกว่าเรานิดนึงแค่มาก่อนเราหน่อยนึงแค่มีโอกาสเป็นหัวหน้าก่อนเราจริงๆเขาก็ไม่ได้ดีกว่าเราทุกเรื่องหรอกบางเรื่องอ่ะเช่นเรื่องงานที่ทำอ่ะเรารู้ดีกว่าเขาอีกเราแค่ไม่ได้มีโอกาสขึ้นไปเป็นหัวหน้าเท่านั้นเองเราเล่นกีฬาเก่งกว่าเขาเราเล่นดนตรีเก่งกว่าเขา เราดูแลครอบครัวดีกว่าเขาเราควบคุมอารมณ์ดีกว่าเขาถ้าคิดแบบนี้เราจะไม่ได้ไปตั้งค่าความคาดหวังต่อหัวหน้าสูงมากหัวหน้าไม่ใช่เทวดาหัวหน้าคือคนธรรมดานี่แหละเวลาหัวหน้าทำอะไรผิดขึ้นมาถ้าเรามีทัศนคติแบบนี้ตั้งแต่ต้นเราจะไม่ได้ผิดหวังก็เฉยๆครับก็เขาก็คือคนธรรมดาแหละไม่ได้เก่งกาจอะไรกว่าเราไปเท่าไหร่แค่เขามีความรับผิดชอบ มากกว่าเราเท่านั้นเองเพราะเราคาดเดาอยู่แล้วว่าเขาก็ไม่ได้ดีกว่าเราทุกเรื่องดังนั้นเวลาเขาทำผิดเราก็ไม่ได้ผิดหวังเพราะเราไม่ได้คาดหวังตั้งแต่ต้นแล้วอาจจะเป็นไปได้เมื่อเราไม่ได้คาดหวัง เวลาเขาทำอะไรผิดพลาดแทนที่เรามารอสมน้ำหน้าแทนที่เรามารู้สึกว่าโทษนะฮะภาษาชาวบ้านกูว่าแล้วก็ไม่ต้องเราก็มามาเปลี่ยนเป็นเห็นใจสงสารและอะไรที่เราพอช่วยเหลือเขาได้เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้นะครับไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ผิดหวังเทคนิคข้อที่สองครับเปลี่ยนหัวหน้าให้เป็นบทเรียนหรือแรงบันดาลใจพูดง่ายๆคือหัวหน้าทุกคนต้องสร้างผลประโยชน์ให้กับเราครับไม่ว่าเขาดีหรือไม่ดีเราต้องได้ประโยชน์จากตรงนี้ครับในเมื่อเราในฐานะที่เป็นลูกน้องไม่สามารถเลือกหัวหน้าได้มีโอกาสเจอหัวหน้าทั้งที่ชอบและไม่ชอบแน่นอนครับในชีวิตการทำงานเราก็ควรมีสิทธิ์เลือกที่จะเรียนรู้ได้ทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีอะไรที่ไม่ดีก็จำไว้เป็นบทเรียนครับ อะไรที่ดีก็เอามาเป็นแรงบันดาลใจเอามาเป็นตัวอย่างเอามาเป็นไอดอลเอามาเป็นแนวทางพูดง่ายๆเราต้องเอาหัวหน้าทุกคนมาสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองให้ได้หัวหน้าบางคนเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงานหัวหน้าบางคนเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ชีวิตหัวหน้าบางคนเป็นแรงบันดาลใจในชีวิตในการพัฒนาตัวเอง หัวหน้าบางคนก็เอามาเป็นบทเรียนนะ ไม่ควรเอามาเป็นเยี่ยงอย่างแต่เอามาเป็นบทเรียนข้อเตือนใจข้อควรจำข้อพึงระมัดระวัง หรือหลีกเลี่ยงถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสได้เป็นหัวหน้านี่แหละเราจะไม่ทำแบบนี้ดังนั้นเวลาเรามีหัวหน้าสองแบบคือที่ชอบกับไม่ชอบวันที่เราขึ้นไปเป็นหัวหน้าเราก็จะมีสองอย่างคืออย่าทำนะเหมือนหัวหน้าคนนี้ ควรทำนะเหมือนหัวหน้าอีกคนหนึ่งถ้าตลอดเส้นทางอาชีพในการทำงานของเรา เราได้ประโยชน์จากหัวหน้าทุกคนเชื่อว่าวันหนึ่งเวลาเราเป็นหัวหน้าเราจะเป็นหัวหน้าที่ลูกน้องรักแน่นอนละและเป็นไอดอลเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกน้องได้มากขึ้นข้อที่สามครับอย่าให้หัวหน้าทำลายอนาคตของเรา ข้อคิดสำคัญอย่างหนึ่งที่ควรจำคือคนที่เป็นลูกน้องอย่าให้หัวหน้าคนไหนมาขัดขวาง ความก้าวหน้าความเติบโตความสำเร็จในอาชีพของเราเด็ดขาดถ้าเป็นอย่างนั้นแสดงว่าหัวหน้ามีอิทธิพลต่อชีวิตเรามากมายเมื่อไหร่เขาสนับสนุนเรายินดีทำให้เราเติบโตก้าวหน้าเมื่อไหร่เขาคือตัวขัดขวางทำให้เราเครียดทำให้เราไม่ก้าวหน้าทำแล้วตัดเขาทิ้งออกจากชีวิตเลยครับคนไหนเป็นตัวถ่วงในชีวิตเราอย่าเอาเรื่องไม่ดีของเขามาทำลายอนาคตเราอย่าเอามาคิดอย่าเอามาใส่ใจให้รกหัวรกใจเอาเวลาไปคิดอย่างอื่นเรื่องเราเรื่องครอบครัวเรื่องงาน อย่าไปให้ค่ากับหัวหน้าที่ไม่ทำให้เรามีชีวิตดีขึ้นครับก็พูดง่ายถ้าบางคนถ้าพูดเว่อร์ๆก็คือถ้าหัวหน้าไม่ได้เรื่องมากก็คิดว่าเขาเป็นคนสติไม่ดีอย่าไปสนใจเขามากคำพูดคำจากริยาท่าทางอย่าไปยุ่งเขามากเวลาเราเจอคนบ้าคนสติไม่ดีเรายังทำใจได้เลยก็ว่างๆก็มาคิดกับหัวหน้าที่เราไม่ชอบหรือหัวหน้าที่งี่เง่าก็คิดว่าเออแกคงสติไม่ดีแหละ แต่บริษัทก็ยังเลี้ยงไว้แค่นั้นเองแล้วก็ปล่อยไปเลยครับหน้าที่อะไรที่เราควรทำก็ทำของเราไป ไม่ต้องเอาสิ่งที่ไม่ดีของหัวหน้ามาคาอกคาใจตัวเองครับหากจำเป็นต้องทำงานร่วมกับหัวหน้าที่เราไม่ชอบก็ขอให้ทำงานให้เสร็จไม่ต้องสุขก็ไม่เป็นไรแต่อย่าไปทุกข์กับพฤติกรรมวิธีคิดอะไรของหัวหน้าครับ อะไรที่ไม่ชอบก็ให้ถือว่า เรามารับจ้างทำงานแล้วกันถ้าเราไม่ชอบหัวหน้าก็คิดถึงผู้บริหารคิดถึงองค์กรคิดถึงหน่วยงานมากกว่าที่จะมาโฟกัสกับหัวหน้าที่มีปัญหาและคิดว่าถ้าหัวหน้าไม่ดีจริงเดี๋ยวก็คงอยู่ไม่นานหรอกอีกมุมนึงคือถ้าหัวหน้าไม่ดีแต่เราอะเก่งเราก็คงเป็นลูกน้องเขาได้ไม่นานหรอกเราก็อาจจะเติบโตที่นี่หรือไปเติบโตที่อื่นก็ได้ก็แค่นั้นเองมันคือทางผ่านในชีวิตของเราอย่าไปคิดว่าหัวหน้าคือคนที่อยู่กับเราตลอดชีวิตเขาไม่ได้ญาติไม่ได้เป็นพี่น้องเราครับก็คิดแบบนี้เราก็จะได้ทำใจได้ง่ายขึ้นเมื่อไหร่ที่เราเครียดกับหัวหน้าแสดงว่าเราให้ความสำคัญกับหัวหน้ามากเอ้าแล้วทำไมคุณไม่เครียดกับคนที่บ้านไม่เครียดกับญาติพี่น้องเอ่อครอบครัวคุณก็แสดงว่าคุณไม่ให้ความสำคัญใช่ไหมเมื่อไหร่ที่เราเครียดกับใครแสดงว่าเราให้ความสำคัญกับคนนั้นงั้นจำไว้เลยว่าการที่เราเป็นลูกน้องอย่าเอาหัวหน้ามาทำให้เกิดความเครียดกับตัวเองถ้าเป็นอย่างนั้นแสดงว่าเราให้ความสำคัญเขามากจนเขามีอิทธิพลต่อชีวิตเราก็อยากฝากถึงลูกน้องทุกคนนะครับว่าอย่าเอาเรื่องไร้ค่าของหัวหน้าในสายตาของเรามาทำให้ชีวิตเราด้อยค่าลงแค่นี้คิดว่าพอแล้วแต่ถ้าอยากให้ดีกว่านี้ เราก็สามารถเปลี่ยนหัวหน้าทุกคนให้เป็นบทเรียนและแรงบันดาลใจเราได้อันนี้ถือว่าสุดยอดลูกน้องเลยครับก็ฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับคนที่ทำงานในฐานะที่เป็นลูกน้องนะก็ขอให้ทุกคนเปลี่ยนมุมมองแนวคิดที่มีต่อหัวหน้าที่มองแล้วทำให้ชีวิตเราไม่ด้อยค่าลงแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ